สบายดีพี่น้องขอต้อรนบาข้าสููช่องทิปย์แชนนลหลังจากออกจากบ้านน้องแดนมากทิปกบมาทีห้องเฮียนพี่น้องเพราะว่ามือน,นีหันให้อาจารย์เพนนัดสร้างมาเพื่อทีจะมาปิประเมินราคาการโบกอีกเ,เนะะาะสร้างได้พูดดิ<ะ>สางที่มาหลานบอกเออโอเคเพราะว่าอาจารย์นัน่นพนผ้ามาซ่องสางแล้วเนาะมือเสาร์นหนะีนะแล้วก็ได้ประเมินราคาเบิ่งละแล้วทิปก็เลยบปว่า อยากเห็นสางเนาะว่าเพิ่นประเมินราคานะเพิ่นซีเฮดได้แถบเพราะว่ามีซ่องสางที่มาเบิ่งมือเสานี้เนาะพี่น้องก็คือสางหนึ่งครัเพิ่นอีสางทิมาทิมาต้นนีเมนซิมฮาร์ลานซินะซ้มซิมฮาร์ลานกับโบฮอด์ซ่าเหม,มินซัมนะแต่ว่าก็ต้องเบิ่งว่าเพิ่นซีเฮดได้แถบนะลองไปเบิ่งสางไปสัมผัสเบิ่งเนาะว่า เป็นเบ่มันหาหองแล้วก็มันเป็นซองล่งะนะแล้วก็ต้องใส่เวลาไล่เหมือแต่อีกอย่างก็คือน้ำนี่ก็สิบคอยสะดวกปรได้พอดต้องใส่น้ำน่องซึ่งน้ำน้องจะอยู่ทังด้านล่างก็ใกล้เติมนอพี่เน่ะนนเนาะอันนี้ก็คือสำหรับเบยของเขาเนาน้าสางบอก เอาสบายดีเอาประเมินเบิร์เดอร์ละคานี่เอาซําเห็ดใดญ่ได้มานั่นแหละซําเออซําได้เห็ดใดญ่ได้บ่ให้ต้นขายได้ย่านจะต้นขายย่านมึงเอาต้นได้โดนเนาะเคยเห็ดลายลังมาหรอบ่เออเคยเห็ดเอือนพร้อมก็ได้เออเคยเห็ดเอือนรผอมจั่ว่าทั่วหมดเมืองนี่โอ้ยลายลังเติมลายลังเติมได้ยู่บ้านได้นี่คน่ะบานนะ โอ้คนในบ้านเท่านี่บอ๊ะโอ้คนอาศัยมีบ้านเท่านี้แล้วโดยเนี่ิสรีคือว่าเห็นซ้ำคนบ่๊ะ่องบอ๊ะซ้ำคนบ่คั้นแมนโบกแทนนี่สี่บอ๊ะสี่คนบอ๊ะอาจาาเจ้าเนาะมาเจ้าห้ามาเองเนาะเต่าผูกครับมีแต่คอหนามและหนามแต่วันหนามนี้มันสีพออยู่เนาะอาจารย์เนาะพออยู่ได้ใส่ได้ได้นะใส่ได้ ได้เงนมีอยูนงเฮียจากใต้จากย่างอกกับบรันเบอ่งครับมีสายมันอัตยูเมันไม่ทอเท่าไรทอเคี่ยวกันบ่บ่ไอไอทีหู้อ่ะนะนะเท่าไรประมาณพี่เศร้านี่นะพี่เศร้าอ่บอกมันว่าพี่ลอยได้พี่เศ้าลอยนะลืนที่แปดน้อนึงทอเคี้ยกันทางใดอยู่เนาะทอเคี้ยวย่างออนีด้เาก็โค่งเหมียนกันง่ายเปลียนสบายเนาะสองประมาณสองโค้งเที่นี่เหือโข้งเดียวถึงจะ เปื้อนเนี oh. y, ่ยเปื้อนพุ่นน่ะแห่เด้ก็มันคพุ่นหลังนั้นีเออเือหลังนั้นแห้อต้องเกาะเนาะจังสิถึงอือแต่ว่าได้ในโรงเรียนนี่อยู่ไโรงเรียนนี่บ่โรงเรียนนี่แหละโรงเรียนบ่ได้พอสิเบิ่งเนาะเจ้าสิเด้อสิมาเบิ่งให้ามันบ่ได้จังสิบอกเจ้าแต่ว่าเฮือนนี่เคยเฮ็ดหลายังมาแล้วเนาะ เออมามาเบิ S <s ่งน mm ํำ hmm> ก oh okay. ันมาทำใ้เห็นสีมาเบิ่งมาตีมาจับมาตีเอาบาดนเอามาโดนมาเนี่เยสร้างถูกไหมก็ได้ถูกไหมเนาะเอาเลาะเบิ่งเดอละโบเมนแต่ล่างเดียวได้ล่างนาแนมเบิ้องมือแหลวบโอ้ส่เวลาประมาณจักเหมือนนี่คิดว่าสองทิศสามทิศตัวแล้วประมาณสามทิศเนาะสามทิศตัวล้ย ีกิดตัวนี่น้องเกิดเป็นอย่างนี้เตืดเป็นยากเดียวอย่าเวียงบ้านการเมืองเขาไปรวมไปยังกับได้เคึกอีกแล้วคันแมนว่าตกลงนี่พร้อมเฮ็ดใจมือได้หนิอ่ามือได้จ้าสิตกลงมืออื่นก็ได้มือได้จาสิตกลงเอาปูนมาเนาะเอาไต่เอาปูนมาว่ามือมือนี่สช้เอาปูนมาไว้มืออื่นกับมือคอยมาเฮ็ดเห็นเลยเนอกจากนี้ยังบริหารงานทางด้านที่โอเคแล้วก็วางเรียดจู ลิคุร่างได้ก่อนร่างนีแน่นอนร่างนีแล้วมันงายเนาะแต่ว่าขั้นเหตุใดไหวนี่กระแห่งดีแล้วเพราะว่าเด็กหน่อยบัท่านได้เขาเขียนมันกระสีบัวซับซนนะนะอันมือได้เด็กหน่อยเขาเขียนนี่นะครูทิชิมาทิชิมามือนี้วั่นยังวันพาร์ทพาร์ทไปเลยมือนี้มือนี้พาร์ทเลยเนาะพูนแกสั่งเขาแล้วพูนนี่บัท่านได้สั่งเขาสั่งนี่เขาสีเอาทีละต้นก่อนบ่เอาต้นหนึ่งก่อนเอาต้นหนึ่งมาก่อนเอาต้นหนึ่งเนาะมาไใบนี้ พองนหนามมีชื่อมียัยงไง<ห>มีพองหนามเขียนมาเลยพองหนามเขาพ่อยพ่อยกับพ่อยชอบยางเลยไหมพ่อยเขาปัดนเลยไหมโอ้พ่อยสังปุ้นแหน่ต้นหนึ่งคุณเคี้ยวเด้โอโอเคห้องเยียนห่บอ,อลงอันห้องเยียนปฐมนุนสว่างโอเคโอเคโดยสอบจะได้ก่อนยังเบอร์ทันใดทามสับเคี้ยวชิมาชงแม่สน โอเคเอาต้นหนึ่งก่อนสั่งหลายต้นอยู่แต่เอาทีละต้นอย่ามันแข็งก่อนโอเคฮัลโหลโดยอันเอาเป็นจมูกกับผบานบใบหนึ่งบอเออเป่าอันขันไม้หัวใบขันมาเข้าเบาเวียกแล้วแล้ว้องสิโต้ฮะดอกไม้ใบโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวทาพิ่งเบิ้งเพิ่นก่อนทาเิ่นก่อนเพราะว่าลมก็เพิ่นอันเพราะว่าเสี้เพิ่นซวยคาซางนี่เด้ลวกะ

ให้ซื้อมาไรวดซองลังางังเมดวอลไมยังอีกเมทนั้นล้กก็ทราย่างเนาะทราเคียวนี่ซองโค้งบอองโค้งพยแล้วมาใส่หน้าบอผูยมีูยบอผู่ยส่มีอาจารย์พู่ยใส่น้าบ่ผุ่ยใส่น้านี่บอเหื่อนาะงีช่องุ่ยสร้างกระบอมี่บอไปเห็นเลยเลยนี่ม่ทำให้สวงก่อนเจ้าองเินอได้เลยเป็นเจ้าฟอง เขามีน so okay, so ี่โดยเฉพาะเพราะว่าข mm. right. our yeah, ้าิเชล่งเปิดได้ยามใต้ไม่ได้ข้าเปิดปะใส่ผู้อื่นเนีเยขาเชล่งใส่มันเต็มกันครับยอดได้ต่อหน้าคุู่เยอะอันนี้พ่อเดี๋ยวบ่พ่อกับน้องเพิร์ตน้องลุงคนนี้บูดโอ้ยกายบ่พ่อแล้วข้าหดอันนี้ก็ชิรลายไปไรปวดผนังฮัลโหลไอ้ช่วงอันพ่องนามในเดือดท้องหนึ่ง ห้องน้ำท้งหนึ่งแมนอยลากระบบหอทองนี้สละบะฮอดเกาเออบะฮอดเกาไล่ชิ้จากข้าวแล้วโอเคอันนั้นพ่อยพ่อยพ่อยปัดเด้พ่อยซ้อมการห้องน้เหมือนกันตรงนี้มันเรือเรือชิมันห้องน้ำเลยิมันก้ามอะเรนะเดี๋ยวเอาไป โอเคอันพร้อยพร้อยปัดก็มีบอม่ไโอเคพร้อยปัดเอาซองกาล้วกาเอาอันอันนั้นไรายทรายทรายยางขนาดทรายยางตัวสีเขียวนะมีบ่นี่เอาจักเมมสถามเป็นกอดหรอกอดเท่าไรกอนหนึ่งมันมีจักจักจักรแมสก็เป็นกอดเอามาได้แหละมีแต่ตัวตันคายโอ้ยบ่พ่อห้อยใหญ่ซองลอยเม็ดพุ่นเออ ตอนเช้าเป็นม้วนแล้วต้นนี้พอได้มือหน้าเอามาให้ได้จะชั่งรถมามฝากรถมาโอ้ยมืออื่นสิใส่เลยได้แหละซื้อบาแล้วเมื่อชนซ้าสั่นคือน้ำมันเมน่อชนนี่จะเอาไปตัวฮามีเดินหายแล้อโอเคโอเคเพื่อห่อนรังหนักโอเคโอเคตอนนี้เพิ่นก็มางสมบูรณ์แล้วนะพี่น้อง เอเอเอมัก็ป็นใช่อันนี้เป็นไม้สิบแปดพี่น้องคนมาส่งแล้วพี่น้องันใหม่้อน้อะรอเอาตัวงามมาให้ตัวร มีตะ,ตะ,ป,ะตปูมาอหอมแล้วเนี่ยประตูห้องแรก ตอนนี้ก็ได้สั่งเครื่องคองเป็นเถียมหอยแล้วพี่น้องมีใหม่สีแป้เนาะทีจะเอามาเห็ดน,นางลานหกโตหกโตแล้วก็มีตะปูบ่ที่เพิร์นามาส่งให้ตะปูนายจริงประมาณโลนะตะปูซีบโลหนึ่งแต่ว่าบินหาเพิ่นยังบ่ทันได้เอามาหายเนาะยั่งมาหัวเธอได้เดี๋ยวสิได้ท่ามท่ามเพิ่นไปแล้วละาวาันละค่ะเธอได้แล้วก็จังสิได้โอนเงินจ่ายผู้มาส่งสร้อยนี่เลยพี่น้อง เพิ่นมาส่งตะปูกับไม้สิบแปดน,นะเนาะอ่ายังบูรราคาตัวนี้ราคาอันนี้แม่นแยงสำหรับหอนไส้และตัวนี้ก็เป็นฟองนามฟองนามทีจเจ้าใส่ในการสาบแล้วก็มีฟอยนอะซองกานฟอยซองกันสำหรับปัดเวลาสาบแล้วก็ปุ้นหนึ่งต้นนะพี่น้องตัวนี้แม่นสั่งมาแม่นปุ้นเขี้ยว หนึ่งต้นเนาะหรือว่าเซาสอบสอบหนึ่งเจสิมหากะหนึ่งต้นกะบหลานฮาแซนยูไทยเอินตั้นเนาะแล้วก็ฟอยซองอันนี่แมนซานซิโอควัน 3, 000, 000, กีบแล้วก็ฟองน้ำหาสิบอันเนาะราคาคือซีเมนซีพันว่น,นี่ซองแซนกีบรวมทั้งมืดเป็นอยู่หน,นึ่งหลานเจสิแซนซิโอควันกีบตุนิกะสิได้โอนเงินให้เพิ่นเนะาะเพราะว่าเพิ่นเมื่อเรียบร้อยแล้วอ,อันนี้ก็คือสำหรับที่ได้สั่งมาเรียบร้อยพี่น้อง ส่วนหินี่ไสละแมนสีล่ลาน,นสีเนาะซองรถอ่ะประมาณนี้พี่น้องสำหรับเงินเลือดเ่าไดเดียวสิโชกขึ้นในหน้าจอเนาะแล้วกะ็มีหมูของถีบเนาะที่ว่าเป็นคนบันเดียวกันเป็นคนที่ซื้อรถอยู่หานเดียวกับที่ถีบซื้อรถนเด้พี่น้องที่ถีบผ้าเพิ่นไปซื้อเนาะเพิ่นกะได้สวยมากเมื่อวานนี้ประสานห้าหมูไล่คนเนาะกะเพิ่นกะได้สวยมากหาแซนกีบพี่น้องอ่ะนี่กะหมู ประกอบสวนนำ้ำเพิ่นก็เคยเฮียนยุ่งเฮียนล่างนี้แหละพี่น้องแล้กการสำหรับมูคนอื่นนะเพิ่นก็ทำบัญชีมาอยู่แต่ว่าเพิ่นบ่ทันได้อนมาเนาะอ่านี่ก็คือสำหรับการโบกษาผมเฮียนของเฮ่าแล้กการยังจะมีสวนหัวมกับทางบ้านเนาะเพราะว่าถีบการงกับในบ้านแล้วว่าสำหรับคาซางนี้ให้ทางบ้านเฮ่าแบบห้ามาสวยกันเนาะึ่งในบ้านเพิ่นก็จะปรึกษาหาลือกันก่อนแล้วก็จะให้คำตอบเนาะสำหรับคาซางประมาณนั้นพี่น้อง เดี๋ยวตนแรงเขาก็ซิมาลงกันในบ้านอีกที่หนึ่งขี่รถใกล้มากพอดีมาเจอกับพอบานเนาะเพราะว่าพอบานทันเพิ่นห้ากันแล้วเวียงแล้วเพิ่นสิไปหาอยู่ห้องเฮียนแล้วพอดีว่าทิศได้ออกมาก่อนเนาะก็เลยว่าบอกเพิ่นว่ามาเฮ่อนจัดกันเลย เพื่อนอนุการเลยเดี๋อนวยการกันัางนนี่พบานเพื่นอนกระยาบเวียวพี่น้องห้ากระเหลวแต่ง,งานดองนาะหรือว่างานสู่คอเพราะว่าเวลามีงานแต่ง่างานดองงานสู่คอต่างๆเนาะทางจะพกาซีเซอร์ให้ในบ้านเผื่อไปเหตุบดบันทึกกันสู่คอรือวบดบันทึกกันแต่งดองและพี่น้องกพาพอดีเห็นกันอยู่าทางกันนัดกันมาวันนี้เลยพี่น้องแล้วก็ได้ยื่นลมกันส่งได้กระได้ปรึกษาหรือกันรราาการเรลืองกันสีบุกสาบงเขียนด้วยสบก็คือกันห้าสางมาเหตุทงเขียนและพี่น้องและการสำหรับขาสางพบานกาสีคน ขว้าอกมาสวยกันออกไปแล้วพี่น้องแล้วก็ลับเข้ามาห้องเกียร์นี่เนาะพอดีว่าซิมาเหตุบทบันทึกกับสามที่จะสามห้องเกียรเนาะซึ่งห้องเกียร์ลังหนีกับเป็นห้องเกียรลังสุดท้ายท,ทีที่เพี้ยนก็คือสั่นปอหานั่นเองพี่น้องแต่ก่อนฮันจะมีปอสีปอหาอนี่งนี่แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นเปลี่ยนเป็นป่อหามันอะไรเนาะปอหาก็ปอหาคอมีซองห่อเนาะ มีสามห้องพี่น้องแล้วก็อยู่บอน,นี้ก็จะเป็นห้องการ,ร่ังนี่แหละทีทีเคยเฮียนสมัยก่อน่ังนี่ก็เคยเข้าห้องนี้แล้วก็ห้องนี้ก็เคยเขาโอ้ตั้งแต่ตอนนั้นมาหอตอนนี้มันก็หลายปีเลยเด้ตอนทีทีเพียนตอนนั้นอนาะจะพันเก่าลอยเก่าสิบเก่าแล้วมั้งตอนเฮียนปะหาสุดซ้มแห้งแล้วเนาะพี่น้องนี่แหละบอน เตียนตะกี้ตะกอนแต่ว่าต้นนี่บนเนื้อใจว่ามันมีหรือยังนะตอนนั้นอาจจะเพิ่นปลูกใหม่บ้างตัวนี้แต่ว่าโกกบกต้นนี้มีแล้วก็เมื่อก่อนจะมีต้นใหม่ร่าให้แถวนี้แต่ว่าปัจจุบันนี่แลมันเพิ่นขึ้นสิมันเห็ดเป็นเดินเต,เต,เต,เตบ้านก็เลยว่าได้ตัดออกนี่เนาะแล้วก็อยู่บ้านทริปนี้ลักสัญญาณอินเทอร์เน็ตก็อยู่นี่เลยนี่เป็นพวกพี่น้องอยู่นี่แล้วก็าปากเลอ่ลำโพงก็อยู่นี่ ประมาณนี้มาวันนี้พ่นก็เป็นไมาของการว่าโอ้ของกาเพันเปลี่ยนมาอยู่ทางหนี้แล้วเนาะแต่ก่อนของการอยู่ทางนั้นือกว่าของการต่างยุนทั้งนี้ตะกี้บอบ่จือฮะอยู่ทางนี้นบบบนไปพูดมาเอาเขามาเลยอ่านฟังหีบานหนึ่งเนะ <c oughs> ะาะสาธาณรัฐบานก็ได้เนาะ ในบ้านปานนนสว่างเมื่อสุนทรีแขวนสมเขตเมือถึงจัดสือจัดจ้างเนาะอิงตามกฎอ่ายิงตามการตกลงเห็นดีเป็นเอกภาพระวางผู้จ้างและผู้ขับจ้างในครั้งวันที่เสาร์หาเดือนหนึ่งพี่สองพันเศเกี่ยวกับการสาบของเฮียนสวดหรือโบกันแล้วเนาะงเฮียนจำนวนสองหลังซึ่งมีขนาดสิบหกคุณหาคุณสามและเศษสีคุณหกคุณสามซึ่งเป็นบนขาสิบหาล้านกีเนาะระยะในระยะหนึ่งเดือน สำหรับการเบิกจ่ายเงินคือ,อว่าเด็กโตลงเบิกสองข้างข้างที่หนึ่งหลังจากสาบแล้วล้างที่หนึ่งเนาะคือว่าเบิกได้ทีหนึ่งอันนี้อธิบายไปนําได้ข้างที่สองแมนเมื่อสําเร็จแล้วโดยไฟจ้างมีทานในบ้านมาทานเอสวรค์น,นี้นะเป็นเป็นผู้จา้าง<ม>ได้เนาะส่วนไฟหักจ้างแมนทานท้องทานโทนทานเพ่และทานโต๊ดทั้งท้องไฟได้เห็นเป็นเอกภาพกันดังนี้หนึ่งในกรณี สามหากมีการสำรุดหรือบริได้มาตรฐานเหมือนสองแปลงคลืนสองท่าสร้างหากปฏิบัติการเหดเวียกตามที่ตกลงผู้จ้างไม่มีสิทธิ์ยกเลิกการว่าจา้างเนาะถือว่ามันบุกไปตามเนี่ยถือว่ายกเลิกถือว่ากระชิบป,ประเงนะนนินเงินอะไรตัวเนาะสามพ้บันทึกนี่สามารถนําใส่ได้ตามกฎหมายเนาะหมายความว่าเฮาเฮ็ยเหตุใหม้มันมีนะซื้อๆอยากให้มันสูม้อนเป็นอย่างมากเพื่อเอาใส่ได<ส>้เ<ส>นาะ<ส> ดังนั้นพวกเขาจึงเป็นเอกภาพกันเขียนบนบันทึกนี่เพื่อเป็นหลักฐานเป็นหลักฐานก็พอเลยเนาะกาเบดธนาแลเนะทีนนทนสว่างบันทีเศร้าเดือนเมษายนปีสองพันสี่นี่มีเส้นในบ้านประทับตาเนาะแต่ก็เส้นในสร้างเส้นข้าพเจ้าผมในการเฮียนเนาะแล้วก็ทางเจ้าของทุนเนาะทางสองยูทูบถิบเสนี่แล้วเนาะอ่ะกเบิดธนาแหละเห็นว่าเป็นอะไร ดีบ่ซั่นนี่เห็นดีแต่ว่าเออเห็นดีเออกูพูยตอนไหนกูพูยบ่กูพูยพราบ้านตอนไบ้านมาตนไอยากใน้ําแล้วเ้าเนาะแม่นนั่นแหละตอนแรๆนี่เลยซั่นสิไปแวะเอาเลยพอสิเอาทรายมาส่ง้กแยงเลยบ่แม่นสิเอามาให้ังะซั่นีม่ก็ได้ป้าสิมาส่งดอก ทั้งมืดนี้ก็คือความคืบหน้านในเวียกที่จะาซาบหรือว่าโบคงเฮียนปฐมบานุ่นสว่างเมืองสนุนบ,บุรีแขวงสวานาเขศานพี่น้องซึ่งงบประมาณที่ได้อัปเดตไปก่อนนานี้แลนะนาอแลักะะกะสำหรับสร้างกระไดเหตุบบันทึกแล้วซึ่งมือนี้ที่ได้ถ่ายคลิปไว้ก็คือในวันที่ส5เดือนมังกรหรือว่าเดือนมกราคมปี2 0 2 4นั่นเองพี่น้องซึ่งมือต่อไปก็คือมือวันที่26เพหกนกนสิได้เรื่มลงมือปฏิบัติแล้วพี่น้องสำหรับรงเรียนแห่งนี้เนาะก็ที่ว่าเป็นโรงเรียนที่่คอนข้าาเกกและกะ ุดโมตอนนี้ก็ยังเหตเพียงแต่เบียกโปกเปียกสาบแต่น้องนั้นก็ยังมีลังค่าและก็ยังมีท่าซีนอทีนะจะต้องได้เหตเพิ่มเติมนะพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็เหตต่มกําลังเหตตามงบประมาณซึ่งงบประมาณตอนนี้ก็บพท่านได้เพียงพ่อเนาะสำหรับการโบกพี่น้องเพราะว่ายังต้องจ่ายค่าสางซึ่งค่าสางนี่ก็ยังบ่ท่านได้พอแต่ว่าตอนนี้กัพอไม่สางลงมือสืบต่อเลยพี่น้องเพราะว่าส่วนนี้ก็เด็กหน่อยกําลังผ่าขงเยียนอยู่นะเผื่อเผินเขาขงเยียนนี่ก็แต่ไล่มือตืบก็คือเสียกแล้วไปนำ <threatens. S 2> ถ้าพี่น้องสนใจหรือว่าอยากประกอบส่วนในการห้ทถืน่อนเผื่อมาโบกสาวองค์เย็นจนสําเร็จกะเปิดหับเริ่พี่น้องเพราะว่าตอนนี้กะยังต้องการไล่ยอยู่ฮะพี่น้องสําหรับสองทางติดต่อก็ตามทีขึ้นในหน้าจอแลนะเนาะตามเพนเพจทิปเลยซึ่งเพนเพจกะซื้อเดียวกับซื้อสองย t u b e เลยพี่น้องขอ,ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนไล,ล่ไล่ทีได้ประกอบส่วนทืน่อนสําหรับคลิปนี้ทิปกะสี่จ้ไว้เพียงเท่านี้เจอกันใหม่ในคลิปหนะ้าสวายดี